ความคืบหน้ากรณีกำนันเป๊าะ
ครับ
กำนันเป๊าะ
นะครับเมื่อคืนก็นอนที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากที่หลบหนีคดีมาไม่น้อยกว่า6ปีนะครับข่าวก็บอกว่ากำนันเป๊าะนั้นมีอาการเครียดนะครับและป่วยจากโรคประจำตัว พอเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วนะครับก็ปรากฏว่าเครียดมากจน ทางด้านของแพทย์นะฮะต้องเข้ามาตรวจเช็คอาการของกำนันเป๊าะและประเมินว่าจะต้องส่งตัวนายสมชายคุณปลื้มไปรักษาพยาบาลในทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ซึ่งตั้งอยู่ติดกับเรือนจำพิเศษกรุงเทพนั่นแหละฮะเพื่อให้แพทย์ได้ตรวจเช็คอาการอย่างใกล้ชิดนะครับเจ้าหน้าที่อนุญาตให้ญาติของนักโทษที่มีอาการป่วยและถูกนำมาส่งรักษายังทัณฑสถานโรงพยาบาลเข้าเยี่ยมได้ในวันจันทร์ถึงวันพุธตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมงครึ่งนะครับโดยผู้ต้องขังชายเยี่ยมได้วันละ2รอบผู้ต้องขังหญิงเยี่ยมได้วันละ1รอบส่วนการเยี่ยมในวันพฤหัสและวันศุกร์ปกติเจ้าหน้าที่จะไม่อนุญาตให้เยี่ยมเว้นแต่เป็นกรณีฉุกเฉินแพทย์ก็จะโทรศัพท์แจ้งให้ญาติเข้าเยี่ยมได้นะฮะก็คือจันทร์ถึงพุธเท่านั้น
ครับ
อืม
นะฮะซึ่งทางด้านของ กำนันเป๊าะก็ต้อง ได้รับการปฏิบัติเหมือนกับนักโทษรายอื่นๆนะครับผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพนายสรสิทธิ์จงเจริญเนี่ยบอกว่าเจ้าหน้าที่ต้องเร่งส่งตัวนายสมชายไปคุมในโรงพยาบาลเนื่องจากผู้ช่วยพยาบาลที่เข้าเวร
ครับ
ได้ใช้เครื่องช่วยหายใจที่ญาตินำมาส่งมอบไว้ไม่เป็นฮะ ก็เลยประสานให้แพทย์วินิจฉัยอาการแล้วเห็นว่าควรส่งตัวให้เข้ารับการดูแลใกล้ชิดจากแพทย์ส่วนจะมีความจำเป็นต้องส่งไปรักษาโรงพยาบาลอื่นนอกเรือนจำหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับวินิจฉัยของแพทย์ถ้าจำเป็นก็อาจต้องส่งไปที่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะเพราะมีข้อตกลงร่วมกันอยู่แล้วนะครับ
อืม
นี่ฮะ
นี่
เครียดเลยนะฮะ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ บุคคลที่ให้ที่พักพิงกำนันเป๊าะเนี่ยนะฮะเห็นทางตำรวจบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนว่ามีผู้ใดบ้างที่น่าจะเกี่ยวข้องกับการให้ที่พักพิงผู้ต้องหาเอาเฉพาะที่บ้านที่ตำบลแสนสุขที่ชลบุรี
ครับ ครับ
ก็มีคนพักร่วมอาศัยอยู่ประมาณ10คนซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกชายลูกสาวแล้วก็มีเครือญาติอยู่นะฮะก็น่าจะมีส่วนรู้เห็นนะครับทางตำรวจบอกว่าจะมีการ เรียกตัวมาสอบสวนนะฮะ สอบปากคำในเร็วๆนี้ด้วยนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาจะใช้ระยะเวลาอีกระยะหนึ่งนะครับ
อืมนะฮะ
นี่นะมีหลายส่วนนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับกำนันเป๊าะเนี่ยนะครับคนอื่นที่ไม่ใช่กำนันเป๊าะนั้นนอกจากคนในบ้านเป็น10คนแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งทางด้านของตำรวจก็บอกมีลูกชายลูกสาวด้วย
ใช่
อืม
ใช่ไหมครับนอกจากนั้นก็มี กำนันสิฮะใช่ไหมกำนันตำบลเสด็จกำนันวินัยพ้นภัยพานนะฮะ
กำนันวินัยป่ะ ครับ
อันนี้ทางด้านของกรมการปกครองก็ต้องตรวจสอบ
ใช่ครับ
นะฮะ ว่ากำนันเนี่ยไปเกี่ยวข้องอะไรยังไงนะครับและกำนันเนี่ยก็อ้างว่าเป็นเจ้าของรถด้วย
อืม
ใช่
นะครับเป็นเจ้าของรถเล็กซัสด้วยนะครับนี่ฮะและอีกคนหนึ่งนะครับก็คือแพทย์หญิง
อืม
ที่อยู่ข้างตัวของกำนันเป๊าะอันนี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์คือเรื่องของแพทย์เนี่ยมี2ส่วนนะครับ
อ๋อ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือของทางโรงพยาบาลสมิติเวช
ใช่ครับ
ซึ่งทางด้านทางโรงพยาบาลเนี่ยนะครับวันนี้นายกแพทยสภาศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์อำนาจกุศลานันท์เนี่ยก็บอกว่าการเข้ารักษาตัวของนายสมชายเนี่ยแพทย์ผู้รักษาไม่มีความผิดเนื่องจากในการทำทะเบียนประวัติของคนไข้เป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแพทย์ผู้รักษาจะไม่ทราบในเรื่องประวัติของผู้ป่วยจึงมีความเป็นไปได้ว่าแพทย์เนี่ยอาจจะไม่รู้ว่านายสมชายนี่เป็นใครหรือว่านายกิมแซ่ตั้งเนี่ยคือหน้าตาแบบนี้เนี่ยนายกิมแซ่ตั้งเนี่ยคือสมชายคุณปลื้มเนี่ย
อ๋อ
ทางด้านเจ้าหน้าที่หรือว่าพยาบาลหรือแพทย์อาจจะไม่รู้
ครับ
เพราะการรักษาตัวนายสมชายเนี่ยก็ปลอมชื่อมาด้วยนะครับนี่ฮะ ในขณะที่ นายแพทย์ธเรศ กรัตในรวิวงศ์รองอธิบดีนะครับ ก็บอกว่า กำนันเป๊าะเขารักษาตัวในโรงพยาบาลนั้นก็ใช้ชื่ออื่นฉะนั้นโรงพยาบาลก็ไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลอะไรได้
ครับ
นะฮะแต่กระนั้นก็ตามแต่ตำรวจก็ต้องไปไล่เบี้ยเอาจากโรงพยาบาล
ใช่
นะฮะว่าไปกี่ครั้งนะครับแล้วก็
อืม
มีเจ้าหน้าที่บุคลากรหรือมีคุณหมอคนไหนเนี่ยรู้เห็นเป็นใจหรือเปล่า
ครับ เออ
อืม
นะฮะ นี่ยังไม่ได้พูดถึง
นี่
แพทย์หญิงที่นั่งอยู่ข้างๆนะ
ใช่
อืม
ใช่ครับ
คนนี้นะ
ครับ
ใช่ฮะ
คือปกติเวลาไปโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ต้องขอบัตรประชาชนไง
ครับ
เพื่อที่จะลงประวัติคนไข้ว่าเป็นใครใช่ไหมแล้วถ้าเกิดใช้ชื่อปลอมนายกิมแซ่ตั้งเนี่ยอ้าวแล้วบัตรประชาชนมันมีชื่อนั้นด้วยเหรอ
ใช่ หรือว่ามีหรือไปทำมา
ใช่ไหม ไม่รู้
เราก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
เออ
ต้องสืบ
ครับ
แต่ว่าวันนี้ทางผู้บังคับการกองปราบนะพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถเนี่ยบอกว่าเขาประสานไปที่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์แล้วนะฮะ
ครับ
ขอทราบรายละเอียดเกี่ยวกับการเข้ามารักษาของกำนันเป๊าะแต่โรงพยาบาลบอกว่าไม่สามารถให้ข้อมูลได้ตอนนี้
ครับ
ฉะนั้นก็กำลังขออนุมัติหมายจากศาลเพื่อขอข้อมูลจากโรงพยาบาลเพื่อเอามาพิจารณา นะฮะ แล้วก็วันนี้นะครับทางนายตำรวจท่านหนึ่งที่มีส่วนเกี่ยวกับการจับกุมกำนันเป๊าะนะฮะ
ครับ
พันตำรวจเอกอาทิตย์แท่นนินผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษกองปราบปรามเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังนะฮะ เรื่องการเข้าไปจับกุมกำนันเป๊าะเนี่ยบอกว่าใช้เวลา2 เดือนในการแกะรอยเริ่มต้นจากบ้านแสนสุขซึ่งเป็นบ้านพักของกำนันเป๊าะที่บางแสนเพราะได้รับเบาะแสจากประชาชนและพื้นที่ใกล้เคียงว่าคุณสมชายอยู่ที่บ้านนี่แหละ
ครับ
ก็เลยเริ่มแกะรอยนะฮะจากเบาะแสแล้วก็โซเชียลมีเดียนะฮะ30 กันยายน <coughs> ปีที่แล้ว คุณสมชายโฟนอินมาที่บ้านพักเนื่องในวันเกิดนะฮะโดยตอนนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านพัก ทำให้ตำรวจต้องสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้วก็วางกำลังลงไปติดตามเบาะแสที่ได้รับแจ้งมาช่วงปลายปีที่แล้วมีคนโพสต์ข้อความในอินเทอร์เน็ตในเบาะแสเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะเลยนะฮะก็เลยมอบให้ทีมสืบสวนลงไปขยายผล จากความถี่ของการโพสต์ว่ามีการพบกำนันเป๊าะในพื้นที่ที่ไหนบ้างตอนนั้นก็ลงไปหาข่าวช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคมปีที่แล้วมีการโพสต์กันถี่กันมากเลยนะฮะ ส่วนข้อมูลการรักษาที่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์เนี่ยนะฮะพันตำรวจเอกอาทิตย์บอกนะครับว่าตำรวจไม่มีข้อมูลส่วนเหตุผลที่รู้ได้ยังไงว่ากำนันเป๊าะมารักษาที่โรงพยาบาลและใช้ชื่อปลอมว่ากิมแซ่ตั้งตำรวจใช้วิชาสืบสวนสมัยใหม่ ตามที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางอบรมเจ้าหน้าที่มาแล้วนะฮะโดยวิธีการติดตามจับกลุ่มนั้นมีการสะกดรอยมาตั้งแต่บางแสนแล้วก็ไม่ทราบด้วยว่ากำนันเป๊าะจะไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ไม่รู้ว่าใครอยู่บนรถคันที่โดนจับกลุ่มบ้างแต่กำนันเป๊าะเป็นคนสาธารณะหากคนเห็นก็น่าจะจำได้ตำรวจก็ใช้วิธีการนี้เช่นเดียวกันนะครับข้อเท็จจริงที่สังคมทราบกันก็ว่า กำนันเป๊าะเข้าและออกจังหวัดชลบุรีหลายปี8 เดือนที่ผ่านมาปักหลักอยู่ที่บ้านพัก ทำไมจึงเพิ่งจะจับกลุ่มนะฮะและคนในพื้นที่ก็ทราบกันดีนี่สังคมตั้งคำถามนะฮะพันตำรวจเอกอาทิตย์ก็บอกว่าได้รับการร้องเรียนเป็นหนังสือในช่วง3
ครับ
เดือนสุดท้ายของปีที่แล้วแต่ก่อนหน้านี้มันไม่มีการร้องเรียนมาเลย
ครับ
แล้วก็หลังจากรับเรื่องร้องเรียนแล้วนะฮะก็เลยตั้งทีมสะกดรอย2 เดือนโดยทำการสะกดรอยทุกวันวันละ24 ชั่วโมง
โอ้โห
ตามวิธีการสมัยใหม่แล้วก็ไปพบว่ากำนันเป๊าะอยู่ในรถคันที่เกิดเหตุนะฮะทีมวิเคราะห์ก็เลยชี้เป้าแล้วก็ตัดสินใจจับกลุ่มบนทางด่วนนะครับ นี่นะฮะ ก็ตามมา2 เดือนตามตลอด24 ชั่วโมง
โอ้โห นี่ฮะ ก็ แทบจะเอ็กซเรย์กันเลยส่องกล้องเข้าไปเลย
ใช่
แล้วก็3คนที่อยู่กับกำนันเป๊าะเมื่อวานนี้พันตำรวจเอกอาทิตย์บอกว่าเป็นญาติกัน
ครับ
นะฮะ